เอาละสวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สามสิบเก้า แล้วนะครับ เหมือนเดิมครับ อี พี นี้เดี๋ยวเรามาทำฟาร์มผึ้งกันดีกว่า เดี๋ยวผมไปทำอีกอันหนึ่งนะ อ่า มันทำยังไงวะผมลืมละ ต้องใช้ไม้เนาะ โอเค เดี๋ยวทำ เดี๋ยวเราทำแค่นี้กันก่อนนะครับ เพราะเรามีอยู่แค่นี้เอง มันต้องใช้นั่นนะครับ เออ มันอยู่ไหนวะ มันต้องใช้อะไรวะผมก็ลืมละ ผมขอดูสูตรครับแป๊บหนึ่ง นี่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  อ๋อ มันต้องใช้ธนูด้วย แล้วก็ redstone อันนี้แหละ แล้วก็ redstone ใช่ไหม redstone อยู่ในบ้าน นี่ อยู่นี่ แล้วก็ธนู ธนูผมมา นี่ไง หนึ่งอัน โอ้ มีเยอะเลย แต่ใช้แค่สองอันพอนะครับ เดี๋ยวเราค่อยขยายเพิ่มเนาะ ธนู ธนู นี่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  เราต้องทำอันนี้มาก่อนเหรอ หรือว่าเราทำได้เลย ทำไมมันไม่มีสูตรคราฟขึ้นมา นี่ไง แล้วก็สวิตช์ขออันหนึ่งดิ แล้วก็กระจก ใช่ เราต้องการกระจก มีไหมเนี่ย เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่ง เหมือนจะไม่มี เดี๋ยวไปดูในบ้านก่อน อาจจะมีก็ได้ อ๋อ ผมคิดออกแล้ว กระจกน่าจะอยู่ในบ้านหลังใหญ่ ถ้าจำไม่ผิดนะ นี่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  มีอยู่แค่นี้เองเหรอ พอไหมเนี่ย เดี๋ยวลองทำดู น่าจะพออยู่แหละ ผึ้งเราก็อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ใกล้ๆบ้านเราเลย เดี๋ยวอันดับแรก ผมขออนุญาตเอาน้ำผึ้งก่อนนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องหันหน้าลงมาดิ อุ๊ย ทำไงให้มันหันหน้าลงมาวะ เก็บมา แล้วก็ ไม่ใช่ โอเค แล้วเราก็วางปึ๊บ กดจอด้วย วาง อ๋อ เราต้องใส่กรรไกรด้วย ลืมไปเลย ใส่เข้าไป กดปึ๊บ นี่เราก็ได้มาแล้ว แล้วก็ทุบออก เดี๋ยวเราไปสร้าง เราจะสร้างกันตรงไหนดีอะ เราต้องมี hopper ด้วยนี่ เดี๋ยวเราต้องยืมเด็กตรงนี้มาแล้ว ขอยืมหน่อยนะ เดี๋ยวหามาคืนให้ สองอันพอ แล้วก็ เดี๋ยวขอหาอุปกรณ์แป๊บหนึ่ง นี่ไงเจอละ เราจะคราฟเป็น ใช้ท็อตแล้วก็ หินเรียบ เอ่อ หินเรียบ หินเรียบผมอยู่ไหน อันนี้ใช่หินเรียบไหมเนี่ย อ๋อ ใช่ โอเค คัดทอดมาก่อนสามอัน สามอันไม่พอ ต้อง หกอัน เพราะเราใช้สองอันเนาะ อืม ประมาณนี้พอยังวะ ขอดูก่อน ผมจะสร้างตรงนี้แล้วกันนะ อันดับแรกเราต้องวางบล็อก ใช่ไหมเนี่ย มันต้องมีกล่องด้วย แบบนี้ แล้วก็วางอันนี้ลงไป แล้วเราก็วางอันนี้ ใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ ตัวบอกก่อน เราต้องวางอันนี้ก่อน เอาแล้วอันนั้นผมไป เอาอยู่นี่ ก็ว่าอยู่มันหายไปไหน นี่เราต้องวางอย่างนี้ ผมว่าไม่ใช่ว่ะ แต่เราทบออก เราต้องวางนี่ก่อน แล้วก็ วางแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็ค่อยวาง ไอ้นี่กับหัว ปึ๊บ ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวลองทุบออกดูก่อน โอเค ใช้ได้ แบบนี้แหละ ถูกแล้ว แล้วก็วาง แบบนี้ อันนี้เหมือนจะต้องทำเป็นสแลบ เดี๋ยวไปครับสแลบแป๊บหนึ่ง มาแล้ว มันทำกันต่อ แล้วก็ ใส่ไฟโยงเลย ได้ไหม ได้ไหมนะเพื่อน เออได้อยู่ แล้วที่เหลือเราน่าจะใส่กระจกไปเลยได้ไหม เฮ้ยไม่ไม่อันนี้วางผิด เราบอกก่อน แล้วก็ต้องใช้ดอกไม้ด้วย ขอสักสองอัน โอเค ได้อยู่ แล้วก็ประตูด้วย เราต้องข้ามประตูมานะครับ แล้วก็ไปนอนด้วย เดี๋ยวเราไปวางประตูกัน วางประตูแบบนี้ ก็แบบนี้ ที่เหลือเราก็ล่อผึ้งเข้ามานะครับผมคิดว่า เฮ้ยเราต้องปิดข้างบนด้วยดิเกือบลืมเลย เกือบไปแล้วผม เดี๋ยวรอเขาออกมาอีกรอบนึง เดี๋ยวผมจะลองดูว่าจะได้ไหม นี่มาแล้ว อ้าวยังนี่หว่า นายนะขายอะไรบ้างดูหน่อย ของไม่น่าสนใจเลย งั้นเราขอ เราขอเชือกแล้วกันนะนาย โอเค ขอบคุณครับ นานออกมาจัง รอนานแล้วนะเพื่อน ทำไมพวกนายนานออกมาจังเลย เราสามารถเอาเชือกลากเพื่อนได้ปะอ้าวได้ดิ มานี่เลยนาย นายมาอยู่กับเราตรงนี้เลย มานี่ก่อนดิ เข้ามา เข้ามาแล้ว โอเค นายก็อยู่ตรงนั้นไปแล้วกันนะ ได้ไหมเนี่ย เข้าไปลัง เข้าไป ไม่ เพื่อน เข้าไปตรงนั้นดิ เราสร้างใกล้กันเกินเหรอ หรือยังไง เขาจะกลับรังเก่าอย่างเดียวเลยอะเอาไงดี เดี๋ยวค่อยหาทางแล้วกัน เอาแล้วทุกคน เมื่อกี้ผมก็ไปดูมาแล้วนะครับว่า เขาทำกันยังไง เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวชิปหายแล้ว เขาโกรธเราแล้ว เดี๋ยวผมต้องวิ่งก่อนนะครับ โอเค เขาไม่น่าจะ ยังโกรธกันอีกเลย งั้นก็วิ่งต่อไป น่าจะหายโกรธแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาดอกไม้นี้นะครับ พาเขากลับบ้าน นายหาบ้านอยู่ใช่ไหม มานี่เร็ว เฮ้ย นายเห็นดอกไม้เราไหมเนี่ย มานี่ งั้นแหละ สวยงามมาก บ้านนายอยู่ทางนี้ ตามมาเร็ว ดูเฉยๆดิ นี่ ไม่ตามมาดินัก ใช้เชือกลากเลย นี่บ้านนายอยู่ตรงนี้ นายก็ <laughs> อยู่เฉยๆจะเอาเชือกคืน สวย คือทุบออกก่อนครับอันนี้ เราทำผิด จริงๆมันก็ทำงานแหละที่เราทำนี่ แต่มันจะไอ้นี่นะครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวเราทำวิธีใหม่ ทุบออกก่อนจ้ะ ทุบออกให้หมดเลย โอเค วางกลับ เดี๋ยวผมจะทำติดกับตรงนี้เลยนะครับ ติดกับ รังแท้ๆเลย นี่ไง รังจริงกับรังเทียมนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ ส่วนข้างหลังก็ จะทุบออกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมต้องเตรียมดอกไม้ไว้ สักสองดอก โอเค เราจะใส่เป็น อันนี้เข้าไปแทนนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ประมาณนี้ละกัน แล้วก็ข้างบนนี้ น่าจะเป็นกลไกทั้งหมดเลย นะ เดี๋ยวผมขอขึ้นไปก่อน โอเค ประมาณนี้ละกัน เขาออกมาแล้ว ยังนี่ มันมีเสียงอยู่นะ แต่แบบไม่รู้ตัวเขาอยู่ไหน อันนี้ก็เป็น ปึ๊บ แบบนี้ นายมานี่หน่อย เราจะผสมพันธุ์ก่อน ปึ๊บ อย่าเพิ่งเข้าไปดิ โอเค เรียบร้อย เอ้า อีกตัวไปไหนอะ นี่บ้านนายอยู่นี่เฮ้ย สวยเข้าไปรังปลอมแล้ว หรือว่าใช้ได้นะครับ แบบนี้ เดี๋ยวผมว่าเราไปทำอีกกันดีกว่า ให้มันครบๆไปเลย เดี๋ยวมานอนกันก่อน เราต้องคราฟอะไรนะ คราฟไว้นั่นนะครับ ซึ่งมันต้องใช้ธนู นี่ไง มี มีเยอะเลยล่ะธนู แล้วก็ใส่ธนูลงไปนะครับ แล้วก็ hopper อีกหนึ่งอัน แล้วก็ไอ้นั่น เดี๋ยวนะ มัน craft ยังไงนะ ผมลืมละ นี่ไง อ๋อ มันต้องใช้ redstone torch อีกอันหนึ่ง แบบนี้ โอเค ผมคิดว่าน่าจะได้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปทำดู ซึ่งเพิ่งเข้าก็ออกมาอีกแล้วนะครับ ผมก็จะ เฮ้ย พวกนายอย่าเพิ่งเข้าไปนะ ขอไอ้นี่ก่อน อ้าว ยังไม่ได้เหรอ อ๋อ มันยังไม่ได้นี่ งั้นไม่เป็นไร อันนี้ก็วางลงไป อ้าว ทำไมวางไม่ได้เอ่ย โอเค แล้วก็ทุบออก แล้วก็วางแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ เออ ตรงนี้เราต้องวางเป็นกล่องก่อนนะครับ กล่องก็จะวางตรงนี้ แล้วก็แบบนี้ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นวางดินไปเลย ใช่ ตรงนี้ก็วางไปเลย ไม่ ไม่วางดินดีกว่า วางเป็นอันนี้ดีกว่า cobblestone เดี๋ยวเราไปทำวงจรกันต่อครับ มันทำยังไงนะ เดี๋ยวทุบดินออกก่อน อุ๊ย ทุบเกิน นั่น ทุบเกินอีกละ ตรงนี้เป็น เอ้ย ผมลืมไป ไอในอันนี้เราต้องใส่เป็นกรรไกรด้วยนะครับ หรือใส่เป็น อ่า ขวดน้ำก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมไปคาบขวดน้ำแป๊บนึง นี่ขวดน้ำแบบนี้ ขวดน้ำก็แบ่งกัน โอเค แบ่งๆกันไป อันนี้วางเป็นแบบนี้ แล้วก็ทำยังไงต่อเอ่ย แบบนี้ ใช่ไหมเนี่ย <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะแบบนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นกระจก เดี๋ยวทุบตรงนี้เอาก่อน ทุบใบไม้เอาก่อน เกะกะเหลือเกิน เอาเราจะลงมาทำไมล่ะ โอเค น่าจะประมาณนี้ โอเค อุ๊ย ทำไมมันกระเด็นออกมาข้างนอกอะ หรือว่าเราทำอะไรผิดไปหรือเปล่า เนี่ย มันไม่เข้ากล่องเลย เอาเข้าไปอยู่นี่ นิดนึง นาย ได้ยัง เอาไป ปึ๊บ ชึบ โอเค ก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวทุบดอกไม้ไปใกล้ๆฟาร์มดีกว่า วางลงไป หรือว่าเราต้องปิดตรงนี้ไว้ด้วยวะ แบบนี้เหรอ ได้ไหม โอเค ประมาณนี้แล้วกัน นี่ตรงนี้ก็ทุบออกได้เลย อันนี้ก็เนี่ยจะทุบออกได้เลย โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าจะใช้งานได้ดีหรือเปล่า ที่สำคัญคือ ผมต้องไปหาดอกไม้มาเพิ่ม เออ ลืมไป จากคลิปที่แล้วนะครับ ผมไม่เห็นดอกไม้อยู่ตรงนี้ นี่ เออ ไม่เห็นได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวขอหากระโดดก่อน จะมาทำเป็นปุ๋ยปั๊มดอกไม้ อู้ มีเยอะเลยแฮะ เออ เราได้ขุด cobblestone ไว้ไหม เหมือนดินจะมีเยอะกว่าแฮะ นี่นี่นี่ผมเจอละ นี่ไง เยอะอยู่ เดี๋ยวทำเป็นปุ๋ยแล้วก็ไปปั๊มดอกไม้กัน เฮ้ย ทำไมมันต้องออกมาด้านนอกด้วย ส่วนหนึ่งนะครับ ออกมาด้านนอก เอาไงดี ปั๊มดอกไม้ก่อน เดี๋ยว ผมว่าเราไปปั๊มข้างนอกน่าจะได้เยอะกว่าปะ นี่สิ่งที่เราต้องการเพื่อน ผมขออนุญาตปั๊มดอกไม้ก่อนละกันนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ละกัน เฮ้ยทุกคนผมนึกออกแล้ว หรือว่าเราต้องย้ายไอ้นี่มาวะ ย้าย hopper มาไว้ข้างหน้า หรืออาจจะใช้ดีก็ได้ เราลองดู อันนี้ก็เราเอาบล็อกอุดไปเลย กองนี้ก็ย้ายนะครับ ย้ายมาไว้ด้านหน้า แบบนี้ เอาไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เออ ประมาณนี้ละกัน อันนี้ก็อุดไปเลย โอเค ประมาณนี้ ตรงนี้ก็น่าจะอุด เช่นเดียวกัน โอเค เอาไปทางขึ้นด้วย เอาไปขึ้นลงนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็อุดไปเลย โอเค อันนี้ก็น่าจะอุดไปเลย ไม่จำเป็นละ อืม เดี๋ยวผมจะรอดูนะครับว่ามันจะกระเด็นออกมาไหม โอเค เดี๋ยวไปนอนก่อนดีกว่า ไปขยายฟาร์มผึ้งกัน เพราะดอกไม้เรามีเยอะ ว่าแต่ผึ้งเรามีกี่ตัววะเนี่ย นายมานี่หน่อย เอา นายยังไม่พร้อมใช่ไหมล่ะ ไม่เป็นไรตอนนี้ก็ได้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่จึ๊บ โอเค เรียบร้อยอีกหนึ่ง อึ๊บ ตัวไหนเอ่ย เอาตัวไหน เออ ตัวนี้ ปึ๊บ เหมือนเขาจะเข้ารังผึ้งไปละ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวตัวนี้ก็ได้ ปึ๊บ ชึบ ได้ไหม เอาทำไมคู่นี้นานจัง ฝนตกแล้วเพื่อน เข้ารังเร็ว สำหรับ อี พี นี้ก็มีเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า